ด่วนเลยค่ะ รีบมาทำตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนก่อนที่ของมันจะหมด นี่เลยค่ะน้องๆกับค้อนยักษ์ฮาโลวีนบอกเลยว่าของชิ้นนี้โคตรเท่เลยค่ะ เพราะมันจะอยู่ด้านหลังของเรานั่นเอง เขาแจกเพียงแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะสอนรับค่ะว่าทำยังไงบ้าง พอเห็น map แล้วน้องๆไม่ต้องส่ายหน้าหรือเบื่อนะคะพี่แป้งก็เบื่อเช่นกันนะแต่ map แบบนี้เขาแจกของทุกวันเลยค่ะน้องๆ ซึ่งวันนี้นะคะของ quest เนี่ยก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งมีน้องๆคนไหนที่รับของจากแบบนี้เป็นประจำบ้างคะคอมเมนต์ใต้คลิปพี่แป้งหน่อย และของชิ้นนี้นะคะ ในการที่น้องจะได้ฟรีนั่นก็คือน้องๆจะต้องตีบอสในโลกที่หนึ่ง หนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นน้องๆจะต้องไปตีบอสที่สองนะคะ ในโลกที่สอง หนึ่งครั้ง จากนั้นน้องๆจะต้องเปิดไข่ legendary ทั้งหมด เก้าสิบห้า ฟองนั่นเอง ซึ่งการเปิดไข่เนี่ยจะใช้เวลานานที่สุดนะคะน้องๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็พยายามตีไปให้โลกสองให้ได้ค่ะ ซึ่งบอสตัวแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะน้องๆก็มาตีบอสตัวแรกนี่ค่ะ จากนั้นแน่นอนนะคะเดินไปที่โลกสองผ่านประตูไปได้เลยนะคะ อันนี้พี่แป้งจะสอนละเอียดนิดนึงสำหรับคนที่แบบเออเพิ่งมาเล่นนะไม่รู้จริงๆนะคะ พอเรามาที่โลกสองเนี่ยเราก็ต้องไปตีบอสตัวที่มันใหญ่ที่สุดนั่นเองนะคะ ในโลกที่สองค่ะ จากนั้นให้น้องๆนะคะ กลับมาที่โลกที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ เดินกลับมาเลยค่ะ แล้วก็มาเปิดไข่แล้วก็ปิดทุกอันแล้วเปิดไว้แค่ตัวที่พี่แป้งเปิดไว้นะคะ จากนั้นกด auto ได้เลย เก้าสิบห้า ฟองนะคะน้องๆรีบมากดรับตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่มันจะไม่ทันนะคะ